เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะเปลี่ยนชีวิต หลวงพี่เชื่อว่า หลายๆ โยมในที่นี้ คงเคยได้ยินคำสอนตั้งแต่เด็กว่า มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท หรือให้รู้จักประหยัดอดออม ใช่ไหม การประหยัดนั้นเป็นเรื่องดี เป็นพื้นฐานของความมั่นคงในชีวิต พระพุทธองค์ท่านก็สรรเสริญความไม่ประมาท แต่โยมเคยสงสัยไหมว่า ประหยัดแค่ไหนถึงเรียกว่าดี หรือประหยัดจนเกินไป จนกลายเป็นเบียดเบียนตัวเองนั้นถูกต้องไหม วันนี้หลวงพี่จะมาเล่าเรื่องราวจากพระไตรปิฎกที่จะตอบคำถามนี้ให้ชัดเจน เหมือนเรานั่งสนทนากันอยู่ใต้ต้นไม้ร่มรื่น ให้โยมเห็นภาพว่า การประหยัดให้ถูกทางตามหลักพุทธศาสนานั้น เป็นศิลปะแห่งการใช้ชีวิตอย่างไร เรามาใช้เวลาด้วยกันสักครู่ ลองหลับตาเบาๆ หรือผ่อนคลายอิริยาบถ แล้วฟังเรื่องนี้ไปพร้อมกันนะ ก่อนจะรับฟัง ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างเรื่องเล่าธรรมะดีๆ มาให้โยมรับฟังตลอดไปนะ เจริญพร เศรษฐีผู้ไม่เคยอิ่ม การประหยัดผิดทางเจอกับกำมะลาวอี้เจ็ดหลวงพี่ขอยกนิทานธรรมบทเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟัง เรื่องนี้เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล เกี่ยวข้องกับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่า อพุตตกะเศรษฐี อพุตตกะเศรษฐี วันหนึ่ง พระเจ้าประเสนทิโกศล ราชาผู้ยิ่งใหญ่แห่งแคว้นโกศล ได้เสด็จมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยท่าทางเหน็ดเหนื่อย พระพุทธองค์จึงตรัสถามว่า ดูก่อน มหาบพิตร พระองค์เสด็จมาจากไหนแต่ยังวัน พระราชาทูลตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันเพิ่งกลับมาจากการไปจัดการทรัพย์สมบัติของมหาเศรษฐีคนหนึ่ง ที่เพิ่งเสียชีวิตไปในเมืองสาวัตถีนี่เอง เศรษฐีคนนี้ไม่มีลูกหลานสืบสกุล ทรัพย์สมบัติทั้งหมดจึงตกเป็นของหลวง โยมรู้ไหม ทรัพย์นั้นมีมากแค่ไหน เฉพาะเงินสดมีถึง 8 ล้านกหาปณะ ถ้าเทียบเป็นเงินไทยสมัยนี้ก็หลายพันล้านบาท ยังไม่นับที่ดิน เครื่องเงินเครื่องทองอีกมากมาย แต่สิ่งที่น่าตกใจคือ พระราชาเล่าต่อว่า แม้เขาจะรวยล้นฟ้าขนาดนี้ แต่ตอนมีชีวิตอยู่ เขาบริโภคอาหารแค่ปลายข้าวต้มกับน้ำผักดองเปรี้ยวๆ เสื้อผ้าก็ใส่ผ้าเนื้อหยาบๆ ที่เอามาต่อๆกัน ยานพาหนะก็ใช้รถเก่าๆ กางร่มใบไม้เก่าๆ โยมลองนึกภาพตามนะ มีเงินพันล้าน แต่นั่งกินข้าวต้มบูด ใส่เสื้อขาดๆ ขับรถพังๆ ทั้งที่สามารถมีชีวิตที่ดีกว่านี้ได้ นี่คือภาพของการประหยัดจนตระหนี่ หรือที่เรียกว่า มัจฉริยะ เมื่อพระพุทธเจ้าได้ทรงสดับเรื่องนี้ พระองค์จึงตรัสสอนเรื่องอสัตบุรุษ หรือคนที่ไม่ฉลาดในการใช้ชีวิต ซึ่งตรงกับบทธรรมที่โยมยกมาถามหลวงพี่นั่นเอง พระองค์ตรัสเปรียบเทียบไว้อย่างเห็นภาพชัดเจนว่า โภคะหรือทรัพย์สมบัติของคนที่ประหยัดไม่เข้าเรื่อง รวยแล้วไม่ใช้ให้เกิดประโยชน์ ย่อมเหมือนกับสระโบกขริณี หรือสระบัว ที่มีน้ำใส เย็น จืดสนิท แต่มันดันไปตั้งอยู่ในป่าลึกที่ไม่มีคนอาศัย ลองจินตนาการดูนะโยม มีสระน้ำที่สวยงามมาก น้ำใส เย็นเจี๊ยบ น่าดื่มกิน แต่มันอยู่กลางป่าดงดิบที่มีแต่ยักษ์มาร คนเดินทางก็ไม่ได้ดื่ม คนตักน้ำก็ไม่ได้ใช้ สัตว์เลี้ยงก็ไม่ได้กิน สุดท้าย น้ำนั้นเป็นอย่างไร มันก็ระเหยแห้งไปเอง หรือไม่ก็เน่าเสียไปเปล่าๆ โดยที่ไม่มีใครได้ประโยชน์เลย นี่แหละ คือความหมายที่พระพุทธองค์ตรัสว่า โภคะที่มิได้ใช้สอยโดยชอบ ย่อมถึงความหมดสิ้นไปโดยไม่ได้รับการบริโภค ทีนี้โยมอาจจะถามหลวงพี่ว่า อ้าว หลวงพี่ แล้วถ้าไม่ให้ประหยัด จะให้ใช้สุรุ่ยสุร่ายเหรอ ไม่ใช่แบบนั้นเจริญพร พระพุทธศาสนาสอนทางสายกลาง คือการรู้จักใช้ทรัพย์ให้เป็นประโยชน์ พระพุทธองค์ทรงแนะแนวทางเอาไว้ว่า คนที่มีปัญญาหรือสัตบุรุษ เมื่อหาเงินมาได้แล้ว เขาควรจะกระจายความสุขออกไป 5 ทิศทาง ดังนี้ 1. เลี้ยงดูตนเองให้เป็นสุข ข้อนี้สำคัญสุด โยมทำงานหนักมา โยมต้องกินของดีมีประโยชน์ ต้องดูแลสุขภาพ ไม่ใช่เก็บเงินไว้รักษาตัวตอนป่วยหนักอย่างเดียว ซื้อความสะดวกสบายให้ตัวเองบ้างตามสมควร นี่คือด่านแรก 2. เลี้ยงดูพ่อแม่ ครอบครัว ลูก ภรรยา เมื่อโยมอิ่มแล้ว คนรอบข้างต้องอิ่มด้วย ความสุขในบ้านคือรากฐานความสำเร็จ 3. เลี้ยงดูมิตรสหายและลูกน้อง เพื่อนฝูงที่คอยช่วยเหลือ ลูกน้องที่ช่วยเราทำงาน ต้องมีน้ำใจ แบ่งปันให้เขา 4. ป้องกันภัยอันตราย เก็บเงินส่วนหนึ่งไว้เผื่อไฟไหม้ น้ำท่วม โจรปล้น หรือเจ็บป่วยฉุกเฉิน นี่คือส่วนของการออมที่แท้จริง 5. ทำบุญสงเคราะห์ หรือทักษิณาทาน บำรุงนักบวชผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หรือช่วยเหลือสังคม เพื่อเป็นการชำระจิตใจให้สละความโลภและเป็นเสบียงบุญในภพหน้า ถ้าโยมใช้เงินครบทั้ง 5 ช่องทางนี้ พระพุทธองค์เปรียบเหมือนสระน้ำที่ตั้งอยู่ใกล้หมู่บ้าน น้ำนั้นใสสะอาด ชาวบ้านได้ดื่ม ญาติพี่น้องได้อาบ สัตว์เลี้ยงได้กิน พืชผลได้หล่อเลี้ยง น้ำนั้นถึงจะแห้งไป ก็แห้งไปอย่างมีคุณค่า ไม่เสียของ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นในยุคนี้ หลวงพี่ขอเปรียบเทียบแบบทันสมัยหน่อยนะ การประหยัดผิดทางแบบเศรษฐีตระหนี่ เหมือนโยมซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นท็อป ราคาแพงระยับมา แต่โยมกลัวแบตเตอรี่เสื่อม โยมก็เลยเปิดโหมดประหยัดพลังงานขั้นสุด หน้าจอก็ปรับมืดตึ๊ดตือ แอปอะไรก็ไม่กล้าโหลดมาใช้ เน็ตก็ไม่กล้าเปิด กลัวเปลือง Data สุดท้าย โยมถือเครื่องราคาแพงไว้ แต่ใช้งานได้แค่โทรเข้าโทรออกเหมือนมือถือปุ่มกด ถามว่า โยมคุ้มไหม ไม่คุ้มเลย และสุดท้ายพอผ่านไป 2-3 ปี แบตเตอรี่มันก็เสื่อมสภาพไปเองตามกาลเวลา เหมือนกับโจรหรือสนิมที่มากัดกิน โดยที่โยมไม่ได้เสพความสุขจากฟีเจอร์ของมันเลย การประหยัดถูกทาง เหมือนโยมซื้อสมาร์ทโฟนมา แล้วโยมบริหารจัดการแบตเตอรี่ โยมใช้มันทำงานหาเงิน เลี้ยงชีพ โยมใช้มันวิดีโอคอลหาพ่อแม่ เลี้ยงดูบุพการี โยมใช้มันแชทคุยกับเพื่อน สงเคราะห์มิตร โยมซื้อเคสและติดฟิล์มกันรอย ป้องกันภัย โยมใช้โอนเงินบริจาคหรือทำบุญ หรือฟังธรรมะ โยมใช้มันเต็มประสิทธิภาพ แบตเตอรี่อาจจะหมดเร็วขึ้นบ้าง แต่ทุกเปอร์เซ็นต์ที่ลดลง มันกลายเป็นความสุข เป็นความสำเร็จ เป็นความสัมพันธ์ที่ดี ดังนั้น เจริญพรที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ทายาทผู้ไม่เป็นที่รักย่อมนำไปบ้าง โจรนำไปบ้างนั้น หมายความว่า เงินทองเป็นของกลางของโลก มันไม่ใช่ของเราตลอดไป ถ้าโยมกำทรายไว้ในมือแน่นเกินไป ทรายมันก็ร่วงออกจากง่ามมืออยู่ดี สู้เราแบมือแล้วโปรยทรายนั้นไปปลูกสร้างสิ่งดีงามจะดีกว่าไหม สรุปหลักการประหยัดให้ถูกทาง 1. หาได้ต้องรู้จักหา อุฏฐานสัมปทา 2. เก็บได้ต้องรู้จักเก็บส่วนหนึ่งไว้กันภัย อารักขสัมปทา 3. ใช้เป็น ต้องรู้จักจ่ายเพื่อสร้างความสุขให้ตนเองและคนรอบข้าง สมชีวิตา อย่าให้ความตระหนี่มาหลอกเราว่าเป็นความประหยัด อย่าตายไปพร้อมกับสมุดบัญชีที่มีตัวเลขเยอะๆ แต่หัวใจแห้งแล้งไม่มีความทรงจำดีๆ ขอให้โยมทุกท่านเป็นผู้ฉลาดในการบริหารโภคทรัพย์ เหมือนสระน้ำใกล้นิคมที่สร้างความชุ่มฉ่ำเย็นใจให้แก่ตนเองและชาวโลก ขอเจริญพร